ครับอาชีพที่ไม่ต้องถูกเลิกจ้างแน่นอนนะครับก็คืออาชีพเป็นช่างตัดผมหรือวิชาชีพนะครับเกี่ยวกับด้านตัดผมเสริมสวยไม่ว่าชายหรือหญิงแล้วก็ทำเล็บเพ้นเล็บนะครับเป็นวิชาชีพที่ติดตัวเราไปตลอดเพราะฉะนั้นเราเป็นเจ้านายตัวเองนะครับเราไม่ต้องกังวลตรงนี้ว่าจะต้องบอกเลิกเมื่อไหร่หรือว่าเราจะต้องออกจากงานเมื่อไหร่ไม่ว่าจะโควิดสักอีกกี่รอบนะครับตราบใดที่คอมพิวเตอร์ยังตัดผมไม่ได้หรือคอมพิวเตอร์ยังทำเกี่ยวกับด้านความงามไม่ได้เนี่ย เมืองไทยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์นะฮะอาหารการกินเพราะฉะนั้นคนเราต้องรักสวยรักงามอันนี้เราเองเนี่ย โอกาสดีที่ผมเนี่ยทำอาชีพเสริมสวยมาตั้งแต่วัยเด็กนะครับและตั้งแต่รุ่นของคุณพ่อเพราะฉะนั้นผมเองสะสมประสบการณ์มาอย่างยาวนานถึงสามสิบกว่าปีนะครับวันนี้ผมก็มีความพร้อมที่จะถ่ายทอดสิ่งดีๆประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยให้กับทุกท่านที่สนใจที่จะเรียนเป็นช่างตัดผมชายหรือผมหญิงก็สุดแล้วแต่นะครับเป็นอาชีพที่มันยั่งยืนจริงๆที่ผมสัมผัสมาตั้งแต่วัยเด็กผมไม่เคยได้เรียนหนังสือนะฮะแต่ผมมีวิชาชีพเป็นช่างตัดผมมาตั้งแต่อายุสิบสี่นะฮะก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมที่ผม ได้เรียนรู้นอกห้องเรียนของวิชาชีพนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านที่สนใจหรือว่า มองหาอาชีพอยู่อยากจะเรียนเป็นช่างนะก็ยินดีนะฮะคอร์สนี้ผมเปิดให้กับทุกท่านเนี่ยมาเรียนตัวต่อตัวหรือว่าเป็น coaching ที่จะเจอผมจริงแล้วก็เห็นผมตัดผมลูกค้าจริงๆแล้วก็สามารถเราจะตัดกับคนจริงๆโดยที่ไม่ใช้ตุ๊กตานะครับเป็นคอร์สที่พรีเมียมจริงๆแล้วก็ราคาที่ทุกท่านเนี่ยสามารถเข้ามาถึงตัวผมได้อย่างสบายๆแล้วเรารับประกันนะฮะว่าใช้เวลาแค่หนึ่งอาทิตย์เนี่ยทุกท่านก็สามารถเป็นช่างตัดผมได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็สามารถที่ไปประกอบอาชีพได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านที่มองหาวิชาชีพหรือว่ามองว่าเอ๊ะเรามีเงินอยู่ก้อนสุดท้ายแล้วเราจะไปต่อยังไงเราจะมีอาชีพได้ยังไงนะครับแล้วเราจะไปเจอคนที่เสียเงินแล้วเนี่ยเราได้วิชาชีพจริงๆไหมอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะผมตระหนักแล้วก็เห็นคุณค่าของเงินของทุกคนที่จะเดินเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วก็กำลังมองหาว่าเอ๊ะเราจะเรียนแล้วเนี่ยจะทำได้จริงไหมมีความกังวลตรงนี้ท่านปราศจากสิ่งเหล่านั้นเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยนะฮะผมในฐานะที่มีประสบการณ์เนี่ยผมมั่นใจและผมก็สอนคนมา สามสิบกว่าปีนะครับแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่ไปประกอบอาชีพประสบผลสำเร็จอย่างมากมายเพราะฉะนั้นผมถึงมั่นใจแล้วก็ อยากจะเปิดคอร์สตรงนี้เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยให้กับทุกท่านที่สนใจในอาชีพตัดผมนะครับเราก็มาเจอกันในคอร์สตามเพจของอาจารย์อนันต์ผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมนะครับตรงนี้แล้วเรามาเจอกันในคลาสเรียนนะครับด้วยความยินดีทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับขอบคุณมากครับ